ขอบคุณแทนสิ่งมีชีวิตตัวเล็กตัวน้อย แทนฝูงนก แทนท้องฟ้า ขอบคุณคนไทยที่ร่วมกันทำให้โครงการ1ล้านกล้าถวายพ่อสำเร็จเป็นบันทึกหน้าใหม่ เราสัญญาว่าจะริเริ่มโครงการดีๆ อย่างไม่หยุดยั้งปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม NGV เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับการเป็นเชื้อเพลิงในรถยนต์ เนื่องจากเป็นพลังงานสะอาดและมีการเผาไหม้อย่างสมบูรณ์นะคะ มีราคาต่ำกว่าเชื้อเพลิงชนิดอื่น จึงมีผู้หันมาใช้พลังงานทางเลือกนี้กันมากขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วสถานีบริการ NGV จะมีเพียงพอต่อความต้องการหรือไม่ เราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
การรณรงค์ให้ผู้ใช้รถหันมาใช้ก๊าซ NGV กันมากขึ้นเพื่อลดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมและการสูญเสียเงินตราให้กับต่างประเทศในการนำเข้าเชื้อเพลิงก็มีผู้หันมาติดตั้งระบบก๊าซ NGV กันเพิ่มขึ้นจึงต้องมีการเพิ่มจำนวนสถานีบริการให้เพียงพอต่อความต้องการด้วยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนได้ร่วมกับกระทรวงพลังงานและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เปิดสถานีบริการ NGV ปตท.ธรรมศาสตร์ซึ่งในปัจจุบันปตท.มีสถานีบริการ NGV ที่เปิดจำหน่ายแล้วจำนวน 419 แห่งมียอดการจำหน่ายก๊าซอยู่ที่ 5,300 ตันต่อวันสามารถทดแทนการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศได้ถึง 7.9% หรือเทียบเท่าการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเกือบ 6 ล้านลิตรต่อวันครับ
วันนี้เนี่ยเรามีสถานี NGV เนี่ยทั่วประเทศประมาณ 419 สถานีนะครับสิ้นปีนี้เนี่ยเรามีโครงการหรือแผนเนี่ยขยายถึง 460 สถานี ปีหน้าก็เป็น 510 สถานีนะครับเพื่อกระจายไปทั่วประเทศ เพื่อสนองความต้องการของประชาชนนะครับวันนี้เนี่ยมีรถ NGV เนี่ยที่ดัดแปลงมาใช้แก๊ส NGV เนี่ยประมาณ 210,000 คัน แต่ละสถานีเนี่ยมีความดังการขายเนี่ยโดยเฉลี่ยประมาณสัก 12 ตันถึง 15 ตันต่อวันนะครับด้วยปริมาณขนาดนี้เนี่ย ก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้เปลี่ยนมาใช้ NGV ได้นะฮะว่าเรามีเพียงพอ
ท่านผู้ชมคะในการเพิ่มสถานีบริการ NGV ให้มากขึ้นล้วนเป็นความพยายามและความตั้งใจที่จะให้กับผู้ที่ตัดสินใจเลือกใช้ NGV ให้ได้รับความสะดวกในการบริการอย่างทั่วถึงทั่วไทยมากขึ้นค่ะวันนี้รายการพลังงานเพื่อชีวิตหมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณแทนสิ่งมีชีวิตตัวเล็กตัวน้อย แทนฝูงนก แทนท้องฟ้า ขอบคุณคนไทยที่ร่วมกันทำให้โครงการ1ล้านกล้าถวายพ่อสำเร็จเป็นบันทึกหน้าใหม่ เราสัญญาว่าจะริเริ่มโครงการดีๆอย่างไม่หยุดยั้งปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย